กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกับ
สอง
รองสาวเฮาคือเก่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ
เก่าเสียงเคย
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเด้อแล้วก็ฝากซ่องของฮัสดีสาวลาวนำเด้อจ้าเด้อ นี่นะ
วันนี้เฮาสิพาพี่น้องไปฮับส่งฮับฟังคำสอน
สอนของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะพี่น้อง
ว่า สิมีคำสอนหยังแหน่
ที่มีคำสอนที่ดีๆ ที่สอนตัดเตือนจิตใจเฮาตั้งแต่เฮายังอยู่ลาวตั้งแต่เฮาได้ยิน ตั้งแต่เฮามีทีวี เพราะว่าคำสั่งสอนของเพิ่นสิดังสิผ่านจากทีวี
แม่น
ก่อนเฮาสิเบิ่งละครมันสิมีคำสั่งสอนของพระเจ้าอยู่หัวมาให้เฮาฟังก่อนเลย
ข่าวพระราช
ข่าวข่าวพระราชธรรมนัก
เออ
เออประมาณสำนักเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าเฮาอยู่ลาวเฮาก็ได้เบิ่ง
ได้เบิ่งทีวี
ได้รู้จักเพิ่นใหญ่ได้เห็นเพิ่นจากทีวีแล้วเฮาก็
เพิ่นพาไปอันเฮ็ดหยัง
การเพิ่นสั่งสอนลูกหลานเพิ่นนะ
เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นพาเพิ่นออกไปต่างจังหวัดนะเห็นแบบนั้นโอ้
เห็นตลอดเพิ่นเฮ็ดมาแบบ
เพิ่นสู้เพิ่นทนตรงนี้นั่น
เพื่อลูกหลานของเพิ่นเนาะ
แมนแล้วก็อันยังคำสั่งสอนดีๆ ของเพิ่นก็ประมาณว่าอันคอยโอ๊ตคอยออมคอยใส่คอยทนประมาณนี้ล่ะเฮาก็เอาของเพิ่นมาเป็นนี่เนาะคืออย่างอ่อนกำนัดกับคอยเก็บคอยไป
หาไป อย่าไปเบียดเบียนคนอื่นจงอยู่ด้วยได้ด้วยตัวเองเนาะคือคำสั่งสอนของเพิ่นนั่นเองเนาะเฮาก็ถือมาตั้งแต่ออนเข้ามาไทยนี่ออนก็นับถือคำคำนี้เข้ามาแล้วก็
แม่น แม่ นเพิ่นสั่งสอนได้
เฮาก็
ดีเลยอะ
ถือว่าเฮาก็ประสบความสำเร็จมาถึงขั้นหนึ่งแล้วเนาะเธอ
แม่ นเฮาอาจสิบ่
ออนกับนัดอาจสิเป็นคนลาวเนาะแต่ว่าเฮาก็
ได้บทเรียน แต่เฮาก็
มีการนับถือ
มีการนับถือหรือว่าการศรัทธาอะก็ว่า
แล้วก็ เคารพ
ได้เคารพเออศรัทธาหรือว่าเคารพ
สมมุติว่าวันพอเฮาก็เฮามาอยู่ไทยเนาะเฮาก็นับ
นับถือ
ก็ว่าได้เฮาก็โทรมาบอก
เฮาก็โทรมาบอกฮักพอ
ว่า วันแม่ก็เช่นกันเนาะ
เอ อสิโทรมาบอกฮักแม่เฮาก็สิตามเพิ่นน่ะพี่น้องคือเขาบอกว่าอยู่บ้านตาลิวกับลิวตาตามเออ ประมาณนั้นเนาะ
เฮาก็สิพาพี่น้องไปรับส้มรับฟังนำกันเนาะว่าสิเป็นจังไดแน่คำสอนของเพิ่นที่สอนเฮาเนาะที่สอนสอนมาสอนอ่าลูกหลานของเพิ่น
เฮา
แล้วเฮาก็
ได้ยินเฮาก็มาจดจำเป็นบทเรียนหรือว่า
เอา แม่เฮาได้ยินเฮาก็
คำสั่งสอนที่ดีนะพี่น้องเอออันใดดีๆเฮาก็เก็บไปไว้ อันใดที่มันบ่ดีเฮาก็ปล่อยป้าว่างมันไป อันนี้คือสติธรรมของเพิ่นเนาะ
อืม
ไปไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ไป เบิ่งนำกันเด้อ
เก้า
เก้าคำพ่อหลวง สอนลูกทั่วไทย
คำ
คำที่หนึ่ง
ความ
ความพอดี
ใน
ในการสร้างตัวสร้างฐานะนั้น
จะต้อง
ต้องถือหลักค่อยเป็นค่อยไป
ค่อย ด้วย
ด้วยความรอบคอบ
ระมัด
ระมัดระวัง
และ
และความพอเหมาะพอดี
ไม่ทำเกิน
ไม่ทำเกินฐานะและกำลัง
หรือ
หรือทำด้วยความเร่งรีบ
เมื่อมี
เมื่อมีพื้นฐานแน่นหนา
รอง
รองรับพร้อมแล้ว
จึง
จึงค่อยสร้างค่อยเสริม
ความ
ความเจริญก้าวหน้าในระดับสูงขึ้นไปตามต่อกันไปเป็นลำดับผลที่จะสามารถเกิดขึ้นจริงแน่นอน
ตาม มีหลัก
มีหลักเกณฑ์เป็นประโยชน์แท้
เป็น และ
และยั่งยืน
พระ
พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำต่อมา คำ
เห็นบ่เพิ่นว่าให้พอดีพอ
พอดีพอเพียง อย่าเกินโต อย่าเกินงาม อย่าเฮ็ดเกินโตมันสิเฮ็ดให้เฮาเหนื่อยเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเฮาอย่าพยายามเกินโตเฮาเฮาอันไหนก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นมันคือแบบอิหยังอะกินใจเฮาแหละแค่นี้ก็ได้
แม่น
มันสามารถกินใจเฮาได้เลยแบบสอนได้ดีแฮงอีหลีค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องอ่ะไปเบิ่งนำกันเพิ่นสอนได้ดี
ที่สอง ความเพียร การสร้างสรรค์ตนเอง การสร้างบ้านเมืองก็ตาม มิใช่ว่าสร้างในวันเดียวเสร็จต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน เสียสละ แต่สำคัญที่สุดคือ ความอดทนคือความไม่ย่อท้อ ไม่ย่อท้อในสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ดีงามนั้นทำแล้วมันน่าเบื่อ บางทีเหมือนว่าไม่ได้ผล ไม่ดัง คือดูมันคลึสำหรับการทำดีนี่ แต่ขอรับรองว่าการทำให้ดีไม่คลึต้องมีความอดทน เวลาข้างหน้าจะเห็นผลแน่นอนในความอดทนของตนเอง คำว่าคลึนั้นแปลว่าความไม่ทันสมัยนั่นเอง ตัวอย่างเช่น บางคนเห็นว่าเรื่องไสยศาสตร์เป็นเรื่องคลึ พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่นักเรียน นักศึกษา ครู และอาจารย์ ในโอกาสเข้าเฝ้า ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก คำต่อมา คำที่สาม
ก็เป็นบุญวาสนาเนาะสิได้มา
ที่เพิ่นให้สร้างได้สอนเนาะพี่น้องเห็นบ่เพิ่นบอกว่า
คำว่า อดทนนี่เห็นบ่
แม่นเห็นบ่เฮาเนาะคือเฮาก็ดำรงมาถูกทางคือว่าแบบเพิ่นสอนเฮามาโดยตลอดว่าก่อนสิเฮ็ดเรือนก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างค่อยๆสาไป ถึงสิช้ามันก็งาม ถึงสิอันนี้มันก็เฮ็ดให้เฮา
ดู
มีดูดี
ได้มาด้วยความดีนะได้มาด้วย
ความน้ำอดน้ำทนของเฮาเองได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็เป็นอีหยัง ที่ดีหลายหั้นนะ
อืมถึงสิเพิ่นสิว่าคึกคักโบราณแต่มันก็สามารถเฮ็ดให้เฮาน่ะ แข็งแกร่งและก็ดูดีนะเธออืมอันนี้แหละคือคำสั่งสอนของเพิ่นน่ะดีแฮงอดทนพยายาม
คำว่าอดทนนี่อ่าแปลได้หลายแบบหลายอย่างไปเลยเนาะพี่น้องเนาะไปเฮาไปฟัง
ไปเฮาไปฟังเพิ่นเพิ่นสอน
ตอนที่สามเลย
ความรู้ตน เด็กๆทำอะไรต้องหัดให้รู้ตัว การรู้ตัวอยู่เสมอ จะทำให้เป็นคนมีระเบียบ และสำหรับคนที่มีระเบียบดีแล้ว จะสามารถเล่าเรียน และทำการทำงานต่างๆ ได้โดยถูกต้องรวดเร็ว จะเป็นคนที่สร้างความสำเร็จและความเจริญ ให้แก่ตนเองและส่วนรวมในอนาคตได้อย่างแน่นอน พระบรมราโชวาท พระราชทานลงพิมพ์ ในหนังสือวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำต่อมา คำที่สี่ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ คนเราจะเอาแต่ได้นั้นไม่ได้ คนเราจะต้องรับและจะต้องให้ด้วย หมายความว่าต่อไปและเดี๋ยวนี้ด้วยเมื่อใดที่เราได้รับสิ่งใดมา ก็จะต้องพยายามในการให้นั้น คือการให้ได้โดยพยายามที่จะสร้างความสามัคคีให้หมู่คณะและในชาติทำให้หมู่คณะและชาติประชาชนทั้งหลายมีความไว้ใจ
ความให้นี่เฮาก็สำคัญเนาะในชีวิตเฮา
แม่นพี่น้องเฮาอย่ามัวแต่กอบโกยให้ตัวเอง
แม่น
เฮาต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่นนำเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มามันต้องพอดีพองามเฮาก็ต้องให้คนอื่นไปนำเช่นอย่างเฮานี่เฮาหามาได้สิ่งอ่อนกับนัดหามาได้นัดอาจสิบ่ออกไปทางอื่น แต่นัดก็เอาให้พ่อให้แม่ ให้ครอบครัวของเฮาเพราะว่าเงินอย่างน้ำพักน้ำแรงเฮานี่เฮาให้ผู้อื่นเฮาให้พ่อให้แม่เฮาก็ดีใจซุเจ้าเป็นคือหมู่เฮาบ่ถ้าหมู่เฮาเอาเครื่องให้คนอื่นเฮาคือว่ารู้สึกดีใจดีใจได้แบบ เห็นเขาได้
มันอาจสิบ่แม่นมูลค่า
เออ มูลค่า
สูงหั้นนะแต่ว่ามันมาจากใจ
แต่เฮาเห็นเขาได้นะเฮาดีใจเฮายิ้มแบบเออเขาดีนะ
แม่น
คือแบบเขาจะไปเฮ็ดถอกเฮ็ดทานนี่เฮ็ดไปให้คนทุกข์คนยากคนไร้นี่
แม่น
เฮาอาจสิบ่ให้หลายแต่
เฮาให้ห้าบาทสิบบาทแต่ว่าเฮาก็
ให้ เฮาให้ถูกแรงให้ถึงแบบ
ให้ด้วยความ ยินดีนะเธอ
แม่น
ก็
เฮ็ดให้เฮาดีใจ
ถือว่าเป็นบุญแล้วนะว่าเฮาได้เฮ็ดเนาะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานหรือว่าให้คนยากไร้อันนั้นคือว่าอย่ากอบโกยเอาซะผู้เดียวจงแบ่งปันเผื่อแผ่ให้คนอื่นนำเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งคำสั่งสอน
ซึ่งกัน
กันและกันได้ หากจะช่วยที่ไหนได้ก็ช่วยกัน ด้วยจิตใจที่เผื่อแผ่โดยแท้ พระบรมราโชวาท พระราชทานแก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใน
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คำต่อมา คำที่ห้า ความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
ใน
ในวงสังคมนั้นเล่า ท่านจะต้องรักษามารยาทอันดีงามสำหรับสุภาพชน รู้จักสัมมาคารวะไม่แข็งกระด้าง
มี
มีความอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ
พร้
พร้อมจะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม
พระ
พระบรมราโชวาท
ใน
ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของ
จุฬา
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
วัน
วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน
พุทธ
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
อันนี้เนาะพี่น้องที่เพิ่นบอกว่าอ่อนคือแบบว่า
อ่อนแอแต่ไม่
เอออ่อน
อ่อนโยนเออ
เออในกสิบ่เนาะมันเฮ็ดให้เฮาแบบเออ
ถึงว่าคนอื่นสิเห็นเฮาว่าอ่อนแอแต่ว่า
เห็นเฮาแบบ อ่อนแอแต่
ทั้งที่ตัวเขาจริงเฮาแข็งแกร่งเฮามีพลังในตัวเองเนาะ
แม่น
อันนี้ก็เป็นคำสอนหนึ่งที่เฮา ถือว่าเราเอาเก็บมาใช้
เราเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วก็ไผสิมองเราบ่ดีมองแบบใดเราก็มีคุณค่าในตัวเองเออ
อ่าถึงว่าเราบ่มีค่าในสายตาคนอื่นแต่
แม่น
ตัวเองจงมีค่าในสายตาตัวเองให้มากที่สุดเนาะ
เฮ็ดตัวเองให้ดีไป
เพราะว่าเราสิมีพลังนะนะพี่น้องเออ
เนาะ
คำที่หกพูดจริงทำจริง ผู้หนักแน่นในสัจจะพูดอย่างไรทำอย่างนั้น จึงได้รับความสำเร็จพร้อมทั้งความศรัทธาเชื่อถือ และความยกย่องสรรเสริญ จากคนทุกฝ่าย การพูดแล้วทำคือ พูดจริงทำจริง จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการส่งเสริมเกียรติคุณของบุคคลให้เด่นชัด และสร้างเสริมความดี ความเจริญ ให้เกิดขึ้นทั้งแก่บุคคลและส่วนรวม พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คำต่อมา คำที่เจ็ดหนังสือเป็นออมสิน หนังสือเป็นการสะสมความรู้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมา ทำมา คิดมาแต่โบราณกาลจนถึงทุกวันนี้ หนังสือจึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นคล้ายๆธนาคารความรู้และออมสิน เป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์นั้นก้าวหน้าได้โดยแท้จริง พระบรมราโชวาทพระราชทานแก่คณะสมาชิกห้องสมุดทั่วประเทศ ในโอกาสที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ คำต่อมาคือคำที่แปด ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆ จึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นมา เป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคงสืบไป พระบรมราโชวาทพระราชทานเพื่อเชิญลงเพีย
ความซื่อสัตย์นี่เราก็ถือว่าเราเก็บมาใช้เนาะเพราะว่า
แม่น
เราไปอยู่ทำงานอยู่บ้านหลังไหนเราก็
แม่น
จงมีความซื่อสัตย์ในตัวเองและก็ต่อผู้อื่นเนาะ
ต่อเจ้านาย จงมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ต่อเจ้านาย เพราะว่าอยู่ไสก็อยู่รอดญ้อนความซื่อสัตย์อยู่ไสก็เจริญก้าวหน้าญ้อนความซื่อสัตย์ของเราเด้อพี่น้องเด้อจงจื่อไว้ซื่อสัตย์ภักดีต่อเจ้านายต่อตัวเอง
ต่อสังคม
ต่อสังคมที่เราอยู่นั่นก็คือการก้าวหน้าของเราได้แล้วอืม
ก็ขอบคุณคำสอนเพิ่นเนาะที่
เพิ่นที่สั่งสอนมา
เราได้มารู้
หลายๆอย่าง
อืมก็ขอบคุณแผ่นดินเพิ่นที่เรามาได้มาอาศัยเนาะ
เราน่ะก็คือเป็นพระคุณแผ่นดินเพิ่นอย่างสูงค่ะ
ราช สองพันห้าร้อย คำที่เก้า การเอาชนะใจตนเอง ในการดำเนินชีวิตของเรา เราต้องข่มใจ ไม่กระทำสิ่งใด ๆ ที่เรารู้สึกด้วยใจจริงว่าว่านั่นเป็นความชั่ว เป็นความเสื่อม เราต้องฝืน ต้องต้านความคิด และความประพฤติทุกอย่างที่รู้สึกว่าขัดต่อธรรมะและศีลธรรม เราต้องกล้าและบากบั่นที่จะกระทำสิ่งที่เราทราบว่าเป็นความดี เป็นความถูกต้อง และเป็นธรรม ถ้าหากเราร่วมกันทำเช่นนี้ให้ได้จริงๆแล้ว ให้ผลของความดีบังเกิดมากขึ้น แล้วไซก็จะช่วยค้ำจุนส่วนรวมไว้มิให้เสื่อมลงไป และจะช่วยให้ฟื้นคืนดีขึ้น ได้เป็นลำดับนั่นเอง พระราช
ว่าเอาชนะใจนี่ก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาทุกคนรู้จักปฏิบัติ
ระงับใจเออระงับใจตัวเองเอออย่าทำจานใจตัวเองให้มากเกินไป เพราะบางอย่างใจเฮามันก็สั่งสอนเฮาแบบไปทางที่ผิดเฮาจงระงับใจตัวเองและระงับจิตของตัวเองเนาะพี่น้องให้ทำที่สิ่งที่มันถูกต้องเท่านั้น มันจึงอยู่ยืดยาวอยู่ในทุกๆมื้อนี้เนาะ
ออนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีว่าสิ่งใดดีสิ่งใดบ่ดีเนาะแล้วแต่คนคนนั้นที่
ที่จะระงับ
ตน
ตัวเองได้อืมบางทีใจเฮาก็บอกให้เฮาไปผิดก็คือกัน
แม่น
ใจเฮาบางทีมันก็ดื้อรั้นเออเฮาก็ต้องห้ามต้องอดใจตัวเองคือนั่นน่ะยอมรับว่าใจนั้นน่ะดื้อ
เราต้องเอาชนะใจเฮาเองให้ได้คือคำสอน
เฮาต้องเอาคำที่ว่าถูกและยังซื่อตรงให้มันได้ประมาณนั้นหรอก
บางทีเราก็อาจอธิบายบ่แบบว่าสะสางปานใดแต่ว่าเฮาก็
แต่เฮาก็
นับถือคำสอนเพิ่นด้วยใจจริงเนาะ
แม่น
พระราชทานเพื่อเชิญไปอ่าน ในพิธีเปิดการประชุม ยุวพุทธิกสมาคม ทั่วประเทศ ครั้งที่ สิบสอง ที่จังหวัด พระนครศรีอยุธยา วันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม
ไปเลยพี่
อ่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาเบิ่งจบแล้วเนาะเฮาก็ได้ความรู้หลายอย่างเลยเด้
เฮา ความรู้แล้วก็ได้คำสั่งสอน
อืม
แล้วก็ได้มาปรับเปลี่ยนมา
มา
วางตัวปรับปรุงในชีวิตประจำวันของเฮาว่าเฮาสิเดินทางแบบใดเฮาสิระงับใจตัวเองแบบใด
ใน จะเดิน ไปข้างหน้า อืมความอดทน ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและก็ต่อผู้อื่นเนาะก็สำคัญมากในชีวิต
และก็ เฮ็ดหยังก็ค่อยๆค่อยก้าวไปค่อยเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย
แม่น
ซ่าๆได้เล่มผ้าเล่มหยังเล่มผ้าเล่มงามเหรอเอออย่างที่เพิ่นบอกไว้เนาะค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปเฮ็ดหยังก็ตามแรงของเฮาอย่าเกินแรงของเฮาจั่งใดมันก็ประสบความสำเร็จ
แม่น ในเมื่อเฮา
ในเมื่อเฮายังก้าวยังมีชีวิตอยู่เฮาก็ต้อง
เฮาพัฒนาตัวเอง
ยืน สู้ต่อไปเนาะพี่เนาะ
สู้ต่อไปหั้นนะเฮา
แม่น
อีหยังก็คือกันคือเพิ่นสอนเนาะบ่ให้มันเกินไป
บ่ให้
มันเลยไป
แม่น
ให้มันอยู่กลางๆเนาะ
อยู่ประมาณเนาะพี่เนาะ
มัน ชีวิตเฮาจะดำรงไปโดยแบบว่า มีความสุขหั้นนะ บ่ต้องแบบว่ากระเสือกกระสน
กระเสือกกระสนจนเกินตัว
เนาะ
เนาะ
ส่ำนี้เฮาก็เซา
แล้วก็ขอบคุณที่เออที่เฮาเนี่ยมาใส่ที่มาปรับปรุงอยู่ในชีวิตประจำวันหลายๆอย่างที่เพิ่นสอนมา
ขอบคุณคำสอนของเพิ่นเนาะ
เพิ่นเนาะพี่เนาะ
ตั้งแต่เล็กจนโตเฮาก็ได้ยิน
ได้ยินเพิ่นสั่งสอนมาโดยตลอดมันอาจสิมีหลายๆอย่างที่เฮาฟังคำสั่งสอนของเพิ่นที่เฮาฟังมานี่ มันคือดีเบิดพี่น้อง
แม่นพี่น้อง
อันใดดีๆเฮาก็กดเก็บเขาไว้ใส่ในชีวิตประจำวันเฮาเนาะสิ่งที่นัดพังมาเพิ่นเว้ามาน่ะโอ้ซาบซึ้ง
สิ่งที่แน่นอนในชีวิตก็คือความตายเท่านั้นที่เฮาคิดว่าแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
เพราะว่าตอนนี้เฮาก็ดำรงชีวิตไปตามคำสอนของเพิ่นก็คือทุกคำสอนของเพิ่นดีเบิดทุกอย่างเนาะ
แม่น ดีเนาะพี่เนาะ
บ่ว่าสิคนฝั่งลาวก็คือเส้นออนกับนัดก็มีหลายเนาะทุกคนที่
เอาคำสั่งสอนของเพิ่นน่ะ
เออ
ไปพังไผกะฮักเพิ่น
แล้วก็ไปพัฒนาตัวเองเนาะเออ
พี่น้อง อืมกะก็ขอบมุกขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เขามารับชมที่เว้าผิด
ก็ขอบคุณเจ้าของคลิปนำเด้อ
เผาพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะตามที่เฮาเห็นตามที่
ที่ เฮากับคนบ้านนอกขอบหน้าคนหนึ่งที่ว่านับถือแล้วก็บูชาก็ว่าได้เฮาก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ มีอยู่ในห้องเฮาเนาะพี่เนาะ
แล้วก็อยู่ข้างหน้าบ้านเฮาก็มีเนาะ
บ้านก็มีน่าจะให้เอามาไว้บูชา
อยู่บ้านคนไทยนี่มีทุกหลังคาเฮือนเนาะ
ทุกหลังคาทุกหลังคาเฮือนเลยแหละพี่เนาะ
อืม
เฮาก็อยากเอออย่างน้อยก็ได้ขอให้ได้นบได้ไหว้เพิ่นแน่เออจะนายก็เลยมาแขน <laughs> ได้นบได้ไหว้ก็ยังดีเนาะ
คลิปนี้เฮาสองคนกะสิจบไปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่
เขามา
ฟังกัน
ฟังกันจนจบจนฮอดคู่มือนี้เนาะพี่เนาะ
มาฮอด ฮอดตอนนี้
ตอนนี้เออมาฟังกันจนจบจนฮอดสุดท้ายคลิปก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ